สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำการใช้สมุดอันนี้ ซึ่งผมเคยใช้พลาดไปรอบหนึ่ง โดยสมุดอันนี้นะครับ จะใช้สามารถอัพเลเวลการ์ดเราได้เลย แนะนำให้ใช้ตอนเลเวลหลังๆนะ โดยของที่ใช้แรกจะเป็นกระดาษรูปมงกุฎ หาได้จากการที่เราเล่น Premium Pass จนเลเวลถึงเท่าไหร่นะ เลื่อนหาก่อน เจ็ดสิบแปด นะ เจ็ดสิบแปด ถ้าแบบไม่เติม จะได้เดือนละ หนึ่ง ชิ้น แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนที่เติม Activate Premium Pass ก็จะได้รวมกับของฟรีด้วยนะ จะได้เดือนละ สาม ชิ้น เท่ากับว่า สอง เดือนเราจะได้สมุดหนึ่งเล่ม และสมุดเล่มนี้นะ เรามันดีตรงที่หนึ่งครับ เราไม่ต้อง เออผมจะบอกว่า เอากดผิด เราจะไม่ต้องใช้ทองนะครับ ไม่ต้องใช้ทองนี้นะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ชิ้นส่วนฮีโร่อันนี้ เราสามารถพอเรามีสมุดเราสามารถกดตรงนี้แล้วก็กดอัปเกรดได้เลย ตัวละครเราจะกลายเป็นเลเวลถัดไปโดยที่ไม่สนอะไรเลย ไม่สนคิดตัน ไม่สนว่าเราจะมีเศษตัวละครครบหรือเปล่า ไม่สนว่าเรามีเงินพอหรือเปล่า อัปเกรดได้เลย ซึ่งตัวผมอ่ะอันนี้ก็เป็นบทเรียนก็คือผมใช้พลาดไปตรงที่ ตอนแรกผมนึกว่ามันลดแค่การใช้คิดตันตรงนี้ เพราะว่าผมเคยแปลแล้ว ตอนแรกผมเลยนึกว่ามัน มันต้องการการ์ด คือผมไม่ได้แบบแปลไปแปลให้ถูกต้องอะนะ ก็แบบดู นึกว่าเนี่ยเห็นมันมีคำว่านี้ใช่ไหม need card ก็เลยนึกว่าต้องมีตัวละครการ์ดตรงนี้ด้วย ผมก็เลยใช้ไปทำ เพราะว่าตอนนั้นตัวเนี้ยดาบผมอะเลเวลสิบ แล้วผมมีสองชิ้น มีอันเกินอะตัวเนี้ยสองชิ้นพอดี ผมก็เลยต้องการจะอัพ เพราะว่าผมไม่มีคิตตัน ผมก็เลยเลือกใช้สมุดแทน พออัพไปแล้วสรุปคือมันไม่ได้ใช้ชิ้นส่วนตัวเนี้ย ตรงเนี้ยของผม ก็เท่ากับว่าคือแบบเรามีปุ๊บ เราอยากได้ตัวไหนเวลขึ้นเราอัพไปเลย แนะนำให้ใช้กับตัวที่เป็นเลเวล เลเวล เลเวลสิบจะไปสิบเอ็ด มันใช้คิตตันที่ย่อย ที่เราได้จากการย่อยตัวละคร ไม่ว่าจะจาก เอ่อ ที่ย่อยใน ในแต้ม แต้มจัดอันดับอะ อย่างเงี้ย แบบกดย่อยแล้วก็ได้มา เก้า ชิ้นก็คือ เก้า ตัวละครสีทอง คือมันก็หายาก ก็ประมาณนี้ ส่วนอันนี้มัน Go Coin ถ้าอันนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดอ่ะ ผมเคยหามาแล้ว มันคือเราจะใช้ เราจะไม่ต้องใช้ทองในการอัปเกรดตัวเนี้ย ก็คือหลังๆมันจะใช้ทองเยอะเนี่ยห้าหมื่นใช่ไหม หรืออย่างแค่ตัวสีฟ้าเนี่ย เท่าไหร่นะเนี่ย ตัวสีฟ้าสี่หมื่นหกเวลสิบสามก็มันใช้ทองเยอะ เราอาจจะไม่อยากใช้ทอง แล้วก็ใช้เหรียญนี้แทน เหรียญนี้ก็หาได้จากอีเวนต์ตรงนี้ อีเวนต์ที่จะมาแบบทุกๆอาทิตย์อะ แล้วก็เก็บ เก็บแต้มไปเรื่อยๆ มันจะให้เหรียญแบบนี้มา แล้วเราก็เก็บสะสมครบ หนึ่งพัน หนึ่งพัน นะ แล้วเราก็สามารถเอามาแลกซื้อได้ ก็ประมาณนี้ แต่ส่วนสาระสำคัญก็คือหนังสืออันนั้นแหละ ที่ให้ดูตอนแรก โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ